ทางนี้คือคือคลื่นแถวทางนี้ ดงเด้งดงเด้งอยู่หีเขียดน้อย
สดใหม่
ใหม่ๆสดสด สดอยู่เขียดแต่ว่าแม่ค้าเนี่ยบ่ได้นอนได้ไปไต่เขียด <laughs> นั่งหาวอยู่ทางหลังพุ่น บ่ไปไต่เขียดก็ได้ ปลาบูก็มีครับบักหอยเรา บักหอยเขื่อนนั่นนี่สดๆใหม่ๆนี่ ใบตองแล้วเท่าใดนี่ตองเท่าใดมันขาย เศร้าบาท เขียดหน่อยน่าหลายมันห่อน แซ่บไปทานแล้วไม่กี่ซ่อน <laughs> แซ่บมันแล้ววะ มันแซ่บแซ่บมัน ผู้ใดอยากได้แนวกินบ้านๆครับของกินตามฤดูกาลบ้านเฮาผักหิมหัวก็มีได้นี่ผักปลูกก็มี
เอาให้มันสุด
แม่อีหยังตัวนี้แม่ น้องแม่แกงขึ้นน้องแม่สม น้องแม่ส้ม น้องแม่ส้มก็มีบาท เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดน้องแม่ส้มก่อน บักมี่ครับ ส่งทั้งผีเด้อ ตะวันซ่อนแม่ค้าครับวิถีชีวิตยามเช้าเอาของมาขายแนวกินแนวอยากป๊าดดีโท ครับ เต็มเทียบอยู่พุ่นน่ะคนก็หลายๆเด้อมื้อนี้เด้อแม่ได้หยังเนาะ ได้ยาสูบ ยา ยาสีเขียวปลาแห้งแล้ววะ ยายออกมาแล้วทั้งพี่ ของเท่าใดบุเราขาย
เก้าบาทจ้า
เศร้าบาทเท่านั้นแม่งกี่ซ่อนครับ
บ่ได้เฮ็ดเนี่ยกิน
ของกินบ้านเฮา
ยาเขาก็สั่งเอา
คือปวดแต่ไข่มดแดงนี่
ไข่มดแดงห้าสิบต้นอยู่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
มันบ่ทันตายเด้อนี่
เนื้อแง่มือว่านนี่
แม่เป่ง บ่
วิแม่แง่นั่นมือต่อมือนะ มาก็ขายน้ำบานกันพระเจ้ามาเอาอยู่เฮือน
ตรงงามเนาะแม่เนาะ
เออ
ตรงตรงงามๆโอ้ย
ใหญ่
ปล่อยจักบาทมันนี่เนาะเป็นแต่แสบเนาะ กำลังอ้วนอัวเดี๋ยวฟังทางพี่ พูด <laughs> สีสันบรรยากาศยามเช้าครับ เบิ่งไปค้าขายของโอ้เป็นแต่มวนน้ำเพิ่นเดี๋ยวมันขายดีไหม มวน อีหยังก่อนนี่ อันนี้ให้ซิมบ่เปิดแนวนี่ ให้ซิมพร้อม มะขามกวน มะขามกวน เอียนก็มีนะครับเอียนก็มี กบเทาบ่นี่ กบบอนเทา <laughs> ไปหาว่าแล้ว กบหน้าบ่แม่ กบหน้ากบหน้า
บ้านเฮาปลูกเองไปต้นแน่ สะพานท่าเมื่อบัด
สุดยอดบรรยากาศครับตลาดเช้าวันอาทิตย์ คนหลายๆเด้อมื้อนี้ แผนกใส่ขี้มาคือเก่าแล้วมื้อนี้พุ่นเด็ดเปาะเด็ดเปาะ
ซื้อซอยนำแน่
เด็ดจนเพื่อนๆพุ่นล่ะสิเต็มเด้อ ครับ ย่างจานเดียวสุดท้ายท้ายสุดบักหอยหน่วยใหญ่ๆ ผักบุ้งบ้านได้นี่ กินกับตำบักหุ่งมันได้หยอดอ่อนๆเนาะของบ้านเฮาครับหลายคักหลายเนี่ยปลารดก็มี ปลาที่โทเราได้ปลารดได้บ่เนี่ย ปลารดปลารดเขียดน้อย ปลารดคือปลาหลาดปลารดเนาะ ปลารดของแท้เลยปลาบูเราพุ่นนะ เลือกเบิ่งครับแม่คักขนาดเลยของบ้านๆเลย แนวกินบ้านๆของกินบ้านๆครับ หลายคักหลายเนี่ยได้ทางผิดนะ หามาขาย แนวเลี้ยงก็มีดอกสี่สิบบาทสามสิบบาททอดแล้วบ่เนี่ย ทอดให้แล้วเรียบร้อย ผู้บ่าวพลลอยทั้งผิดแล้วมาขายก็ได้ แล้วเลี้ยงเองเล่าบ่ ไข่ปิ้ง